โสธะนะครับช่างประจำทีมคือช่างวัดครับผม
ครับ
รอบแปดทีมครับออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้
ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งเราเปิดศักราชมาชมการแข่งขันศึกควายเหล็ก
ว
Battle ศึกควายเหล็ก Battle สนามสามปีสี่จากไทย พี บี เอส จากไทย พี บี เอส พวกเราสี่พนอสี่กุมารครับจากทีมงานลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ขวัญทองสอนตลีหรืออาจารย์โยบรมครูของวงการเหลือยาวแต่วันนี้เรามาพากรถไถยาทางเลที่ตำบลยาขาวอำเภอยุหคีรีจังหวัดหนองบัวนครสวรรค์ระหว่างน้องโฟกกระทิงทีมจากชัยนาทกับบึงปลาถูบึงปลาถูบึงปลาถูจากอำเภอพิสัยหนองบัวนครสวรรค์เปิดปาชนะตาต่อตาแล้ว
คู่แรกเปิดศักราชของการถ่ายทอดสดช่องไทย พี บี เอส เป็นการแข่งขันระหว่างทีมงานน้องโฟกกระทิงทีมหมายเลขสิบเอ็ดกับทีมงานของบึงปะทูช่างแป๊ะเอาละโว้ยช่างแป๊ะคนเล็กใครดีก็อยู่ใครหมดใครไปแป๊ะช่างตีตีเจอแป๊ะใครจะแลกใครจะเละใครจะเซ ใครจะใช้ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับขบวนตามสายตาในขณะนี้ทีมงานทีมงานน้องโฟกกระทิงทีมไม่ธรรมดาเหมือนกันครับมาเจอไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนบึงมาทูบึงมาทูครับชายแดนเขตที่ต่อนครสวรรค์กับพิจิตรดูสิว่าเที่ยวนี้จะมาชิดขวาชัยได้หรือไม่จะพิชิตขวาชัยได้ไหมติดตามกันในตอนต่อไปว่าแล้วสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งเหลี่ยมสไลด์โค้งตั้งหลักตั้งเหลี่ยมก่อนจะเข้าสู่ระยะทางตรงๆดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะขวาชัยใครจะปราชัย
เอาละครับใครจะปาชัยใครจะคว้าชัยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในสนามแห่งนี้เอาละเว้ยว่าแล้วกรรมการยกธง สีแดง
ประกาศก็ยกธงให้กับ
ครับก็ถือว่าน้องโฟกระทิงทีมครับก็เป็นฝ่ายชนะไปใน
เลนสีแดงนะครับได้แก่ทีมน้องโฟกระทิงทีมสิบเอ็ดครับจากชัยนาทครับ
เที่ยวนี้ครับ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อครับแม่เสียง
เข้าเส้นชัย
เชียร์นี่เฮฮา
ไปแบบไม่ต้องลุ้นกันเยอะครับ
โอ้ถึงแม้ว่าตอนออกตัวเนี่ยจะช้ากว่าบึงสามบึงปลาทูมานิดหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็สามารถทำความเร็วได้ดีกว่าครับ
นี่ครับดูกันตั้งแต่ออกสตาร์ทมาครับ น้องโฟกระทิงทีม นี่คือนักแข่งแต่ละทีมเนี่ยลุยดะปะสายฝนกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
ครับ
จริงๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่มาซ้อมกันมา warm มา set up สนามมาทำอะไรต่ออะไรกันเดินทางมาโอ้โหเจอฝนมาตลอดทางครับ
แต่ว่าพี่ๆเกษตรกรดูแล้วว่าฝนนี่ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับตัวเขาเลยนะ
ครับ
ดีไม่ดีอาจจะชอบด้วยวันนี้ดูไม่ค่อยเลอะเลยนะเพราะว่าฝนนี่ช้าล้างหมดแล้ว
ชอบด้วย ใช่ครับแล้วรวมถึงบรรยากาศเนี่ยไม่ร้อนด้วย
ปกติควายเหล็กนี่เราจะเจอแบบ
โอ้ยแดดจัดๆเลย
แดดเผา นะ ทุกที่เตรียมครีมกันแดดตอนนี้เตรียมเสื้อกันฝน
วัน ใช่ครับ เสื้อกันฝนครับวันนี้
นี่คือคู่แรกนะครับในรอบ แปด ทีมนะครับ ชนะก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนแพ้ก็ตกรอบเลยครับ
ครับ วันนี้เนี่ยสนามเนี่ย โค้งทั้งสองมุมเนี่ยค่อนข้างที่จะหักศอกพอสมควร
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่อยู่ คันที่อยู่ลู่ในเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบเข้าโค้งในก็จริงแต่ว่าเป็นโค้งที่ต้องเขาเรียกว่าต้องอาจจะผ่อนความเร็วลงมาแล้วก็
ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมาแรงๆแล้วหักเลยอาจจะหลุดนะ